ฉันไม่เคยท้อแท้ ฉันไม่เคยอ่อนแอ เพราะเส้นทางนี้ไม่ใช่ฉันที่เดินคนเดียว ยามที่ต้องผิดหวัง แต่บางสิ่งนั้นกลับไม่ย้ำว่าความจริงนั้น ฉันคือคนพิเศษ เด็กกำพร้า
บ้านนี้มีคนห่วงใย สนับสนุนโดย มูลนิธิศรัทธาชนเพื่อการศึกษาและเด็กกำพร้า
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ขอต้อนรับสู่รายการบ้านนี้มีคนห่วงใย ครับรายการบ้านนี้มีคนห่วงใยนะครับเป็นรายการที่สื่อสัมพันธ์นะระหว่างชนชาวมือบนกับชนชาวมือล่าง นะครับ วันนี้ผมพาผู้ชมมาที่หมู่สี่นะตำบลคูบางหลวง อำเภอลาดหลุมแก้วจังหวัดปทุมธานีนะซึ่งอยู่กับ ติดกับถนน ปทุมลาดหลุมแก้วนะผมพาผู้ชมมาที่ มักตับอัลฟัจนะครับซึ่งเป็น บ้านที่สอนอัลกุรอานนะกับเด็กๆนะครับ ซึ่งมีหญิงม่ายท่านหนึ่งนะที่ ต้องเลี้ยงดูลูกกำพร้านะซึ่งสามีเนี่ยเสียชีวิตโดยฉับพลัน นะต้องมาทำอาหารเพื่อเลี้ยงเด็กนะเป็นรายได้เพียงเดือนละไม่กี่บาทนะ เขาจะอยู่กันยังไงนะเขาต่อสู้ชีวิตแบบไหนนะเรื่องราวของเขาจะเป็นไงเดี๋ยวผู้ชมตามผมมาเลยนะเดี๋ยวตามผมมาเลยแล้วกันครับ
I found a love for me. Habib Rasulullah, Sidna Nabi.
ครับผู้ชมครับผมพาผู้ชมมาอยู่ที่มักตับ อัลฟัจรีนะครับซึ่งเป็น สถานที่ที่หญิงม่ายนะที่ตอนนี้ทำงานที่มักตับอัลฟัจรีนี้ก็คือ เลี้ยงทำอาหารเลี้ยงเด็กนะที่มาเรียนฟัดดูอีนนะฮะ แล้วก็ส่วนมากของเธอก็อยู่ติดติดกับมักตับนี่แหละวันนั้นวันนี้นะจะพาผู้ชมมาพบกับ ครอบครัวกำพร้าก็คือคุณรอฮานีอยากให้คุณรอฮานีได้ให้สลามกับผู้ชมก่อนครับ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
ครับนี่ก็เป็นคุณรอฮานีนะเป็นหญิงม่ายที่อยู่ที่หมู่สี่นะ ถนนปทุมลาดหลุมแก้วอำเภอตำบลคูบางหลวงอำเภอลาดหลุมแก้วจังหวัดปทุมธานีนะครับซึ่งครอบครัวนี้ก็มีเด็กกำพร้าสองคนนะครับ น้องคนโตก็คือน้องอารวาดีนอิสลามนะครอบครัวดีนอิสลามนะ น้องคนเล็กนะเด็กชายดีนี่ดีนอิสลาม ก่อนอื่นอยากจะให้ กะรอฮานีนะผมขออนุญาตเรียกกะแล้วกันนะ กะรอฮานีช่วยเล่าตอนสามีมีชีวิตอยู่ เขาทำอะไรตอนนั้น
ตอนสามีมีชีวิตอยู่ก็ รับจ้างซ่อมรถนะคะ ซ่อมรถ
ซ่อมก็เป็นทำเครื่องอย่างเดียว
ทำช่วงล่างทำเครื่องช่วงล่าง
อ๋อทำเครื่องทำช่วงล่าง
ค่ะ ค่ะ ก็รายได้ก็จะมาจากตรงนี้ค่ะ ตอนที่เขามีชีวิตอยู่
เดือนเดือนหนึ่งประมาณเท่าไหร่ตอนนั้น
เดือนหนึ่งก็ประมาณหมื่นกว่าบาทนะคะใช่
เป็นหมื่นนะ
ใช่ค่ะ ใช้ชีวิตกับสามีประมาณ หก หกเจ็ด หกปีได้ค่ะ
ก็คือพอนิกากันเขาก็เป็นช่างซ่อมรถเรื่อยมา
ใช่ ใช่ค่ะ
จนกระทั่งเสียชีวิต
ใช่ค่ะ
ก่อนเสียชีวิตเคยพูดอะไรกับเราก่อนหน้านั้นไหมเคยเหมือนจะมีการ สั่งเสียหรือจะบอกอะไรไว้ไม่เลย
ก็ เปล่า ก็ปกติค่ะ
แล้วร่างกายก็เป็นไงฮะตอนนั้น
ร่างกายก็แข็งแรงใช่ค่ะ
แข็งแรงคน คนปกติ
ใช่ค่ะ
คือไม่มีไม่มีแนวโน้มว่าจะเป็นโรคอะไรทั้งนั้นเลย
เขามีโรคประจำตัวอยู่ก็มีประมาณเบาความดันนะคะแต่ก็กินยาทุกวัน
คือ ความดันความดันสูง
ใช่ค่ะ
อ๋อก็คือหมอก็ให้กินยาเหมือนคุมควบคุมความดันอยู่
ใช่ใช่ ใช่ค่ะ
นะ
ใช่
แล้วก็ วันที่เสียชีวิตเสียชีวิตที่ไหนยังไง
เสียชีวิตที่บ้านนี่แหละค่ะ
ที่บ้าน
ไม่ได้มีอาการอะไรเลยวันที่เสียชีวิต ก็เช้าตื่นมาก็ปกติกินข้าว เสร็จก็นั่งคุยกัน แล้วก็เอาลูกไปส่งโรงเรียน หลังจากนั้นก็เขาก็หลังจากลูกไปส่งโรงเรียนเขาก็แวะตามบ้านของเหมือนเพื่อนบ้านนะคะใช่
ญาติญาติเพื่อนเพื่อน
ไปแวะไปคุยไปอะไร ก็กลับมาถึงบ้านประมาณสามโมงกว่าเกือบสี่โมง
สามโมงเย็น
สามโมงเช้าค่ะใช่
สามโมง
กลับมาถึงบ้านเขาก็ปกติเขาก็จะเป็นคนที่แบบตัดเล็บวันศุกร์อะค่ะ เช้าวันศุกร์ตัดเล็บอ่าตัดเล็บ
อ่าวันศุกร์อ๋อเสียวันศุกร์
โกนเคราโกนอะไรอ่า
ก่อนอ่า
เพื่อเตรียมตัวที่ว่าจะไปสุเหร่า ใช่ แล้วก็มีคนมาจะซ่อมรถนะคะ
อ่า
อ่า เขาก็บอกว่าขอซ่อมตอนหลังละหมาดวันศุกร์แล้วกันนะตอนบ่าย เขาว่าอย่างนี้ ก็คุยกับคนที่จะซ่อมอะ คุยกันสนุกเฮฮาหัวเราะ ก็ปกติไม่มีอะไร หลังจากพอประมาณสักจะห้าโมงอะค่ะ เขาก็จะเข้าไปอาบน้ำ
เพื่อจะไปมัสยิด
ห้องน้ำใช่ อาบน้ำออกมาก็เช็ดตัวเรียบร้อย พอดีตอนนั้นก็เลี้ยงเด็กอยู่ ก็มีคนเล็กนี้กับเด็กจ้างเลี้ยงคนหนึ่ง เพราะคนนี้เข้าโรงเรียนแล้ว
จ้างเลี้ยงเด็กด้วย
ใช่ ก็วิ่งออกไป เพราะตอนนั้นกำลังซักผ้าอยู่ค่ะ ซักผ้าอยู่ข้างนอกบ้าน วิ่งออกไปเรียกมา มา อายอไปไหนก็ไม่รู้ อายอเลือดไหลเต็มเลย เขาเขาว่า
คือคือเด็ก
เขาวิ่งออกไปแล้วเขาก็เช็ดเลือดออกไปด้วยเลือดออกจากจมูก
เลือด จากจากจมูก
ใช่ ของ ของแฟนนะคะ แล้วก็ แล้วก็วิ่งเข้ามาดู เข้ามาดูคือเขาหมดลมแล้ว จากว่านั่งคุยดีๆจะเลือดออกมานิดเดียวออกไม่เยอะค่ะ
เลือด เลือด
คือเหมือนกับว่าเขานั่งเช็ดตัวบนเตียงแล้วก็เขาคว่ำหน้าลงไปเลยในสภาพที่ผ้าขนหนูก็อยู่ที่ตัวผ้าสรงอยู่ครึ่งตัวอย่างเงี้ย
ความหน้า
แล้วก็คว่ำลงไปเลย แล้วก็หมดลมเลย
รู้สึกยังไง เราเห็นวิจารวินาทีนั้น เราถึงอาจารย์รู้สึก รู้สึก เราคิดยังไงตอนนั้น
อัน อันนั้นก็ สับสน เพราะว่ามีลูกเล็ก แล้วก็ไม่ได้ทำงาน รายได้คือได้จากสามีคนเดียว
คือตอนนั้นเราก็ยังไม่มีอาชีพเลย
ไม่มีค่ะ
คิดยังไงวิธานวินาทีนั้นน่ะหลังจากรู้แล้วว่าถึงอาจารย์แล้วฉันจะทำยังไงฉันจะต้องดูลูกไงคิดคิดยังไงตอน
ก็คือคิดได้ว่าก็ต้องอยู่ต่อเพื่อลูก ก็ต้องทำใจให้ตัวเองแข็งแรง เพื่อดูแลเขา
ตอนตอนนั้นอารวาอายุเท่าไหร่ฮะอารวา
ตอนนั้นระหว่างอยู่ปหนึ่ง
ตอนหนึ่ง น้องดีนี่อ่ะ
ตอนนี้ยังยังไม่ได้เข้าอนุบาลยังไม่ได้เข้าโรงเรียนค่ะตอนนั้น
ยังไม่เข้าโรงเรียนยังเล็กเลยนะ
ใช่ค่ะ
สักขวบได้ไหมประมาณ
โอ้ตอนนั้นอันที่นี่ก็ประมาณสัก สี่ขวบสามขวบกว่า
แปดเดือน อ๋อสามขวบแล้วหลังจาก เรียบร้อยแล้วทำพิธี ทางศาสนาเรียบร้อยนำไปฝังเรียบร้อยเราเริ่มต้นที่จะตั้งตัวเรื่องทำมาหากินทำยังไงฮะตอนนั้น
ก็ตอนนั้นก็คิดคิดว่าจะเลี้ยงลูกด้วยแล้วก็ต้องอยู่บ้านเพื่อที่จะเลี้ยงลูกด้วยจะทำอาชีพอะไรก็เลยคิดว่ารับจ้างเลี้ยงเลี้ยงเด็กเพราะว่าเราก็ทำอาชีพนี้มาอยู่แล้วก็เลยรับเลี้ยงเด็กเพิ่มจากเลี้ยงคนนึงก็เป็นสองคนรับดูค่ะรายได้ตอนเลี้ยงประมาณห้าพันสองคนนะคะเลี้ยงเพราะเขาให้เป็นรายวันวันละร้อยพอวันไหนดูก็คือให้วันไหนไม่เลี้ยงก็ไม่ให้ค่ะให้วันละร้อยคือเป็นรายวันไปเลย
เริ่มทำอะไร วันละร้อยนี่เราเราต้องซื้อนมอะไรให้เด็กไหมหรือว่าเขาซื้อมาเสร็จ
เขาซื้อมาเสร็จค่ะ
อ๋อเรื่องเรื่องอาหารนี่เขาจัดการมาให้เราเสร็จ
เรา ใช่ใช่ค่ะ
เราเลี้ยงอย่างเดียวอาบน้ำดูแลให้เฉย
เลี้ยงอย่างเดียว ใช่
เรา เวลาเรา เลี้ยงเด็กพอเอาเด็กเขาก็พ่อแม่มารับกลับ
ใช่ค่ะ
นะก็เหลือเราใน ยามค่ำคืนเราเอาลูกนอน
กับลูก ใช่
คิดถึงสามีไหม
ที่สุด
อืมพอพอพอมองลูก ระหว่างจะนอนเนี่ย คิดคิดคิดยังไงกับกับครอบครัวเรา
ก็คิดว่าเราต้องเข้มแข็งเพราะว่าถ้าเราเป็นอะไรคนลูกเราไม่มีคนดู
ที่ที่อยู่อาศัยนี่เป็นของสามี
สามีเป็นคนสร้างค่ะ
ทำสร้างไว้ให้ก็ทำแล้วยังมีที่อยู่ตอนเนี้ย การอฮนี ทำอาชีพก็คือ ทำอาหารให้เด็กที่มักตับนี้ได้ได้ทานกันนะ รายได้เท่าไหร่
รายได้ก็นั่นแหละค่ะที่บอกประมาณ
สองพัน
ใช่ประมาณนั้น
เดือนละสองพันกับสามชีวิตไม่น่าจะพอนะพอใจไหม
ไม่พอค่ะ
แล้วทำไงฮะไม่พอ
ถามว่า เพื่อนบ้านด้วยก็ญาติพี่น้องแถวนี้ก็เห็นว่าเลี้ยงลูกยาเต็มเขาก็แสดงก็ให้เด็กๆค่าใช้จ่ายก็มาจากตรงนี้ด้วย
อัลฮัมดุลิลละห์เราให้ให้ทางออกนะ
ใช่ค่ะ
ครับเพราะว่าการ ดูแลลูกกำพร้าเนี่ยไม่ว่าจะเป็นคนทั่วไปผมเองนิหวานเองที่ช่วยกันดูแลลูกกำพร้าเนี่ยนะแม้กระทั่งคุณแม่ปู่ย่าตายายที่ดูแลลูกกำพร้านะนบีสัญญาแล้วนะว่าจะอยู่กับฉันแบบนี้นะบนสวรรค์ก็คืออยู่ใกล้ชิดท่านนบีนะเพราะฉะนั้นถ้าเราตั้งใจดูแลลูกกำพร้าให้ให้เขาเติบโตนะอย่างมีคุณภาพนะเป็น เด็กที่อยู่ในวิถีแห่งอิสลามนะแล้วก็เข้มแข็งในสังคม นะผมเชื่อนะทุกคนอัลเลาะห์จะตอบแทนให้เรา
ค่ะ
นะบางทีเราเราไม่คาดคิดเคยมีไหม ที่ไม่คาดคิดเลยว่าเฮ้ยวันนี้
เคย
ไม่มีตังค์แต่ว่าเดี๋ยวมาจากไหน
เคยเคยค่ะ
บ่อยไหมบ่อยไหม
บอยยู
บ่อยอยู่นะ
ใช่ค่ะ
มันมายังไงฮะมาไงส่วนมากมาจากทางไหน
ส่วนมากก็จะเป็นคนที่แบบเขารู้จักเราใช่เขามาหยิบยื่นใช่สกาดบ้างอย่างเงี้ยเขามาหยิบยื่นให้
คนจะมาให้ มา
ตั้งแต่แฟนเสียวันนี้ก็คืออัลเลาะห์ตะอาลาให้ตรงนี้แหละค่ะที่ว่าอยู่ได้
แล้วเคยคาดหวังหรือว่ามีความฝันไม่อยากให้ ลูกน้องอารวาเป็นอะไรในอนาคตต่อไปตอนเขาโต น้องดีนี่อยากให้เขาเป็นอะไรเท่าเท่าที่เราอยาก
คาดหวังก็คืออยากให้ได้เรียนศาสนาเยอะๆแล้วก็อยากอยู่ในหนทางของอัลลอฮ์จะมากกว่าค่ะณเวลานี้
ทุกวันนี้สิ่งที่กะรอนีประสบอยู่เนี่ยก็คือเลี้ยงลูกกำพร้าสองคนชีวิตเราอีกหนึ่งเป็นสามชีวิต มีมีวันไหนไหมที่เราคิดว่า โอ้โหวันนี้ท้อมากเลยสุดๆแล้วลำบากหรืออะไรเงี้ยมีมีวันไหนไหมมี
มันก็มีค่ะมี
เรื่องก็มีนะ
มีค่ะ
พอพอมีเราทำยังไง
เอาจริงเลยนะคะ
อ่า
ก็ทำนั้นละหมาดก็ละหมาดเลย
ละหมาดขอดุอานะ
ใช่ค่ะ
อัลฮัมดุลิลละห์ก็ถือว่าเป็นเป็นสิ่งที่ดีสุดยอดแล้วแหละนะที่ขอจากผู้ที่ให้นะคนอื่นให้เราไม่ได้คนอื่นเป็นเพียงสบับเท่านั้นเอง
ใช่ ใช่
เป็น
ก็จะทำอย่างนี้ทุกวันค่ะ
อัลฮัมดุลิลละห์ดีครับ
เวลาเครียดก็
หญิงม่ายที่เลี้ยงลูกกำพร้าครอบครัวอื่นๆเนี่ยเขาอาจจะแย่กับเราหรือเขากำลังทุกข์อยู่เนี่ยถ้าการณีอยากจะบอกเขาอยากจะให้กำลังใจอยากจะพูดว่าไง
ก็ ก็อยากให้เขาสู้ๆนะคะชีวิตคนเหมือนกับอัลเลาะห์ตะอาลาทดสอบให้ทุกทุกคนเนี่ยนะคะเราก็ต้องอยู่ในหนทางของอัลเลาะห์แล้วก็ละหมาดขอดุอาแล้วก็สู้ๆอดทนพยายามค่ะ
ครับวันนี้รายการบ้านนี้มีคนห่วงใยนะเป็นรายการที่ทางมูลนิธิศรัทธาชนเพื่อการศึกษาและเด็กกำพร้าผลิตเป็นรายการผ่านทางยาติมทีวีนะเพื่อมาดูแล นะให้ คนชาวมือบนเนี่ยได้เห็นนะว่าคนมือล่างก็คือคนที่ต้องเลี้ยงลูกกำพร้านะเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวเป็น แม้กระทั่งเป็นเป็นยายเลี้ยงเลี้ยงหลานอะไรเงี้ยนะบางครอบครัวก็คุณแม่ก็ไม่อยู่อะไรเงี้ย แล้วก็ทำให้ผู้ชมได้ ได้เห็นนะภาพชีวิตของแต่ละครอบครัวที่เป็นครอบครัวกำพร้านะอาจจะไม่เหมือนกันนะบางครอบครัวอาจจะ พอพอมีรายได้ดีแต่ว่า ขาดบางอย่าง นะก็เป็นการให้กำลังใจกันนะครับแล้วก็วันนี้นะทางมูลที่ศรัทธาชนเรามาก็จะมี ของมอบให้นะแล้วก็มีปัจจัยบางส่วนนะมอบเป็นกำลังใจกันนะครับแล้วก็ขอเองอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะได้โปรด ให้กะรอฮานีนะน้องอารวาน้องดีนี่นะได้อยู่ในหนทางของอัลลอฮ์แล้วก็มีทางออก นะในเมื่อเกิดความคับขันขึ้นมานะแต่สิ่งที่ การอนีทำอยู่แล้วนะถือว่าเป็นทางที่ถูกต้องที่สุดก็คือละหมาดขอดุอานะครับวันนี้รายการบ้านนี้มีคนใหญ่นะก็ต้อง ต้องขอบคุณนะที่ได้ให้กำลังใจผมเองด้วยนะ นะแล้วก็คิดว่าได้ให้กำลังใจกับ ครอบครัวของพระอื่นๆด้วยนะครับ
I found a love.
ชื่อคุณครูฟาริดาอาดัมนะคะเป็นคุณครูของมักตับอันฟะญัรซึ่งมักตับแห่งนี้เป็นบ้านนะคะไม่ได้ถือว่าเป็นโรงเรียนแบบสมบูรณ์แบบนะคะเราใช้พื้นที่บ้านในการสั่งสอนอัลกุรอานให้กับเด็กๆในคลองบางโพแห่งนี้นะคะแล้วก็เป็นโรงเรียนที่ติดกับบ้านของอ่าคุณโรฮานีนะคะอยู่ติดกันกับโรงเรียนค่ะแล้วก็ลูกเด็กทั้งสองคนนะคะเขาก็ได้ศึกษาอัลกุรอานที่นี่ค่ะซึ่งคนโตนะคะชื่ออารวานะคะเด็กอารวาเป็นเด็กที่มีความตั้งใจเรียนมากนะคะหลังจากที่ยอเขาเสียชีวิตไปเขามีความรู้สึกว่าเขาอยากที่จะแบบอ่านอัลกุรอานให้ยอเขาฟังค่ะแล้วก็โรงเรียนไทยนะคะที่เขาไปมันเป็นโรงเรียนที่ติดกับกูโบนะคะเขาไปเขาก็จะเห็น กูโบนะคะที่ยอเขาอยู่เขาก็จะไปถึง เราก็จะสั่งสอนให้เขาได้มีการให้สลาม กับอายอเขานะคะแล้วก็ให้อ่านกุลวัลลอฮ์ในในช่วงนั้นที่เขายังเด็กอยู่นะคะ เขาก็อ่านกุลวัลลอฮ์อ่านอะไรให้ยอเขาอยู่ประจำค่ะ แล้วก็ทางโรงเรียนก็หมายความว่ามุ่งเน้นนะคะในการที่อยากให้เขาอ่านอัลกุรอานให้ได้และในที่สุดอัลฮัมดุลิลละห์นะคะ อัลลอฮ์ตะอาลาก็ช่วยเหลือฮิดายะห์ให้เขาได้ขึ้นอัลกุรอานตั้งแต่ป หนึ่ง ไปปลายค่ะคือด้วยกับในสถานการณ์ในในปัจจุบันด้วยกับงานการในความยากลำบากด้วยค่ะ ก็ ถามว่าอันนี้เราคืออยู่กันแบบพี่น้องเป็นชุมชนมุสลิมถูกไหมคะเราก็คือช่วยเหลือกัน ส่วนรอฮานีเองนั้นเขาไม่ได้มีรายได้อะไรด้วยกับว่าภาระที่เขาจะต้องอยู่ในบ้านเพราะเขาต้องมีลูกเล็กอยู่ที่เขาจะต้องดูแลในการเอาไปโรงเรียนแล้วก็ในการบริหารจัดการภายในบ้านเขาเขาก็เลยไม่ไม่มีความสามารถที่จะไปหางานนอกบ้านทำหรือว่าอะไรทางโรงเรียนก็เลยหมายความว่าให้เราได้อยู่ด้วยการช่วยเหลือกันโดยการให้เขานั้นได้มาทำอาหารเพราะที่นี่ได้เปิดเป็นอนุบาลด้วยค่ะ เขาก็ได้มาทำอาหารกลางวันให้กับเด็กอนุบาลกินมีอะไรเราก็ได้ช่วยเหลือกันนะตรงนี้ค่ะ ครูก็อยากให้กับ บรรดาพี่น้องนะคะที่อยากมีส่วนร่วม ในการ ช่วยเหลือครอบครัวนี้ นะคะซึ่งเขาหมายความว่าคือด้วยกับสาเหตุของการที่สามีของเขาน่ะเสียชีวิตโดยฉับพลัน นะคะด้วยกับหลายๆอย่างนะคะก็อยากให้ผู้มีจิตศรัทธาหรือว่าพี่น้องมุสลิมนะคะได้เล็งเห็นนะคะถึงความตั้งใจของคุณแม่ที่ชื่อว่าโรฮานีนะคะซึ่งเขาพูดกับครูประจำว่าความหวังของเขาคืออยากให้ลูกอยู่ในศาสนา แค่นั้น
ครับผู้ชมครับนี่เป็นเรื่องราวนะ พอสังเขปนะที่ทางครอบครัวของคุณรอฮานีอิสมาแอน นะแล้วก็น้องอารวา ดีนอิสลามน้องดีนี่ดีนอิสลาม นะที่ต้อง เสียพ่อไปนะเสียพ่อพ่อถึงอาจารย์ไปนะต้องอยู่กันสามชีวิตนะ คุณรอนีก็ได้ต่อสู้ชีวิตนะโดยการรับทำอาหาร นะเด็กก็ไม่ได้เลี้ยงแล้วนะเพราะว่าไม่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 มีคนให้มาเลี้ยงนะก็มาทำอาหารให้กับ มักตับที่นี่เพื่อเลี้ยงเด็กเรียนฟัรดูอีนะครับก็ถือว่าเป็นครอบครัวตัวอย่างนะแล้วก็เป็นครอบครัวที่อยู่ในแนวทางนะอยู่ใน ฟิรกอฮ์นาญิยะห์นะได้อยู่แล้วก็ ใช้วิถีชีวิตที่มีอิสลามเป็นกรอบตลอดเวลาแล้วก็สิ่งที่เธอฝันก็คืออยากให้ลูกได้เรียนศาสนาเยอะๆนะอยู่ในหนทางของอัลลอฮ์ก็หวังว่าครอบครัว นี้นะจะได้รับฮิดายะห์ตอฟิกจากเองของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับแล้ววันนี้รายการบ้านนี้มีคนห่วงใยนะอยากจะบอกผู้ชมนะว่าถ้าผู้ชม นะอยากจะมีส่วนร่วมในการดูแลสังคมโดยเฉพาะเรื่องของเด็กกำพร้าผู้ชมสามารถที่จะติดต่อมาได้ที่สายด่วนศรัทธาชนนะเบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า สาม ศูนย์ แปด เจ็ด หนึ่ง สาม ร่วมกันนะดูแลสังคมโดยเฉพาะเด็กกำพร้าและหญิงม่ายนะครับวันนี้รายการบ้านนี้มีคนห่วงใยนะครับผมอิมรอนขำวิไลนะคงต้องจากลาผู้ชมไปก่อนนะครับวัลลอฮุวะลียุตอฟิกอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
เด็กกำพร้า
บ้านนี้มีคนห่วงใย สนับสนุนโดย มูลนิธิศรัทธาชนเพื่อการศึกษาและเด็กกำพร้า